สวัสดีครับ ผมนัท MIDCAR CENTER จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันนี้ฮะ ผมจะพามาดูรถ TOYOTA YARIS นะครับ ปี สองพันสิบแปด เครื่อง พันสองร้อย ตัว E นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคันนี้ใหม่ขนาดไหน ปี สิบแปด นะฮะ สีแดงนะครับ ตัวนี้ฮะเป็น TOYOTA YARIS นะครับ เครื่อง พันสองร้อย รถรุ่นนี้ฮะออกห้างครับ อยู่ที่ หกแสน บาทนะครับ เป็นตัว E กระจกไฟฟ้า เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน เพราะเป็นกระจกไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้านะครับ คันนี้เป็นตัว E นะครับ กระจกไฟฟ้า สำหรับภายในคันนี้นะครับ เบาะจะเป็นสีแดงนะฮะ ต้องแจ้งว่าเจ้าของเก่าอะครับเขาเปลี่ยนเบาะสีแดงมานะฮะ ลูกค้าอยากได้เบาะสีอะไร แจ้งได้เลย เปลี่ยนให้ได้ทุกสีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม อยากได้สีดำ อยากได้สีครีม ดำได้แดง สีน้ำตาล อะไรอย่างเงี้ยครับ แจ้งได้เลยครับ ผมเปลี่ยนให้ใหม่ ได้ทุกสีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะฮะ เรามาข้างหน้ากันบ้างนะครับ ข้างหน้าก็เป็นวิทยุซีดีนะฮะ แอร์เป็นออโต้นะครับ สามารถกดออโต้ได้นะฮะ ปรับอุณหภูมินะครับ ปรับความแรงลมได้นะครับ พวงมาลัยนะฮะ เป็น multifunction นะครับ ปรับวิทยุเพิ่มเสียงลดเสียงได้ ต่อบลูทูธรับโทรศัพท์ได้นะครับ เลขไมล์นะฮะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง กิโลนะฮะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง กิโล ต้องเรียกว่าซื้อมาจอดนะครับ ซื้อมาจอดจริงๆ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไมล์แท้ เดี๋ยวเราดูด้านหลังกันนะฮะ เบาะหลัง เนี่ยครับ เบาะหลังนะฮะ ใหม่มากนะครับ ใหม่มาก เหมือนไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลยนะฮะ เบาะใหม่มากๆ ข้างบนหลังคาทุกอย่างใหม่มากนะฮะ โอเค เราดูข้างหลังกันต่อนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ครับ มันเป็นตัว minor change แล้วตัวใหม่แล้วครับ ไฟท้ายก็จะเป็นทรงขีดยาวๆนะฮะ โอเค ข้างในนี้นะฮะ ต้องบอกว่า Yaris นะคะเป็น รถที่ ที่วางของตรงนี้ค่อนข้างใหญ่ นะครับใส่ของได้เยอะนะฮะ เราให้ดูข้างใน นี่นะครับรถรุ่นใหม่ๆก็จะไม่มียางอะไหล่แล้วนะครับมีที่ถอดล้อมีที่เติมลมให้นะครับ เดิมๆนะครับรับประกันความเดิม นี่ฮะมาใกล้ๆดูจากหัวน็อตพวกนี้ได้เลยนะครับ ไม่มีรอยถอด แม้แต่นิดเดียวนะครับรับประกันว่าตัวรถเดิมสีรถเดิม ทุกอย่างเดิมหมดนะฮะ รอยซีลทุกๆอย่างเดิมหมดนะครับ รถยังใหม่มากเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อครับ ไปดูห้องเครื่องกัน โอเคครับอันนี้เราก็มาถึงห้องเครื่องกันบ้างนะฮะห้องเครื่องอะครับคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับ ก็คืออีโคคาร์เรื่องประหยัดน้ำมันก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วประหยัดอยู่แล้วนะฮะ เรามาดูความ เดิมของเขาดีกว่าฮะ อ่าเรามาดูความเดิมของเขากันนะครับ เนี่ยฮะไล่ตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยนะครับ ไม่มีรอยถอดนะฮะ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยทำสีอะไรทั้งนั้นนะครับ เดิมๆหมดเนี่ยฮะไล่มาเลยครับยันมาถึงน็อตฝั่งนี้เลย ไล่ลงไปเลยนะครับ ลงไปเลยถึงตรงนู้นเลยนี่ฮะ นี่ครับเดิมๆไม่มีรอยถอดนะครับลงมาถึงตรงนี้ด้วยนะฮะ ไล่ไปเลยครับตามคานไปเลย ตามคานไปเลยครับตามไปเลย ตามไปถึงฝั่งนู้นเลย นี่ฮะ ดูได้เลยนะครับเดิมๆนี่ครับเดิมๆ ไม่มีรอยถอดน็อตสักตัวหนึ่งนะฮะ โอเค โอเคครับ โอเคครับก็หลังจากที่พาดูกันรอบๆคันแล้วนะครับดูห้องเครื่องแล้ว อ่ารถคันนี้ฮะต้องบอกว่าเหมือนรถมือหนึ่งนะครับเหมือนรถมือหนึ่งป้ายแดงเพราะว่าไมล์เพิ่งจะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่ากิโลนะครับ ตัวรถปีสองพันสิบแปด นะฮะใหม่มากครับ รุ่นเนี้ยฮะออกห้างนะครับราคาหกแสนบาทนะครับวันเนี้ยเราขายอยู่สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเองประหยัดลงไปสองแสนบาทนะครับ ยอดผ่อนอยู่แค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท นะฮะฟรีดาวฟรีประกันนะครับค่าจัดค่าโอนฟรีให้หมดทุกอย่างนะครับเปลี่ยนของเหลวให้ทั้งคันนะครับคันนี้เอาทะเบียนไปเช็คศูนย์ได้เลยครับรับประกันว่า เลขไมล์เดิมแท้แน่นอน นะครับ สำหรับลูกค้านะครับ ที่ อยากมาดูรถนะฮะแต่ด้วยสถานการณ์แบบนี้ไม่กล้าเข้ามาดูรถนะครับติดต่อมาทางเต็นท์นะฮะส่งเอกสาร เกี่ยวกับ อาชีพมานะครับเดี๋ยวทางเราขับรถไปให้ดูถึงบ้านนะฮะ ถ้ามีจัดไฟแนนซ์ลูกค้าจะลองจัดไฟแนนซ์นะครับ ไม่สะดวกมานะครับเดี๋ยวเราจะคุยกับทางไฟแนนซ์ให้นะฮะเพื่อจะให้ไฟแนนซ์วิ่งไปจัดให้กับลูกค้าที่บ้านนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจอยากเข้ามาทดลองขับด้วยตัวเองนะฮะ รถอยู่ที่เต็นท์รถยนต์ MIDCAR CENTER นะครับอยู่ถนนบายพาสเลี่ยงเมืองกาญจนบุรีนะครับตรงข้ามไทยวัสดุถนนเส้นเดียวกับโรบินสันนะครับสามารถเข้ามาลองดูได้เลยเต็นท์เราเปิดทุกวันนะครับแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นไม่มีวันหยุด มาลองขับมาลองดูได้ครับถูกใจไม่ต้องจองฮะ เตรียมเอกสารมาทำเรื่องไฟแนนซ์ได้เลยนะครับไม่ต้องจองไม่ต้องเตรียมเงินมาจองนะครับ เอาเอกสารมาอย่างเดียวนะฮะทำเรื่องไฟแนนซ์ผ่านรับรถเลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเควันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมมาขอบคุณครับ
มาเรามาเรามาเรามา MIDCAR CENTER ไปเราไปเราไปเราไป MIDCAR CENTER มาเรามาเรามาเรามา MIDCAR CENTER ผ่อนสบายสบายสบาย MIDCAR CENTER ดาวน้อยถูกใจผ่อนน้อยโดนใจฟรีค่าจัดค่าโอน